ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะสอง
สวัสดีค่ะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะ น้องปอนะคะ ชื่อปรวีนนทพงศ์นะคะ
เอาโมเมนต์ปรเมศบอก
ปรวีค่ะเป็นผู้หญิง
เอาคือสีลำซ้ำเท
เนี่ยโอ้ตลาดนัดตลาดนัดโอ้นี่บีซื้อให้ดีนี่บีซื้อ
ดี โอ้ เออ
อันนี้กับบอสเอาให้
อันนี้เด้อุ้ยบอดคือมึงเนี่ยตัวนี้
อันนี้ กับบอสเลือกให้เด้
แล้วคือเลือกให้ถือแท้
เอาบอสเลือกให้บอสเห็นว่าฉันสวยหวาน
อ๋ออยู่กับแม่แพรวนะคะ
เอาคือสีขาวแค่กล้อง
เอออยู่ดี
กล้องอีหยัง
แสงมันเข่า
บอแมน
กล้องขีดตัวเอง
กล้องโสดแต่ว่าอันนี้กินอันคอลลาเจนอลิตาก็เลยขาว
เหรอ
เลยสวย
อุ้ยเปิดสิเปิดบินกาแฟอยู่เด้อ
ไม่เปิด
ไปกับผู้ใหญ่บ้านคุณ
เออ ไปเปิดสิไปเปิด
อันนี้ดีท็อก
เปิดกันนะที่ตา
เออ
เอานะคะ ขอบคุณแม่ปอนะคะสำหรับ830นะคะ
จะบอกไว้ก่อนว่าอันจุดแล้วก็บ่กล้าโพสต์บ่กล้าถ่ายรูปพี่น้องอย่างมันบ่ถือเพราะว่าถ้าโพสต์ลงไป
เออ
FC ภาษีแบบเห็นหลายแบบบ่ถือบ่สิมาด่าก็เลยบ่ได้โพสต์
นั่งยางไปบอกนั่งยางมาบอกกัน
แล้วก็ ออกมาจากบ้านมองเห็นเลขธูปแล้วก็เลย ไปบอกเท่านั้นนี่คนที่อยู่นะครับ
เพราะว่าจุนอยู่น้ำนางเมื่อน่ะจุนเฮ็ดอันกับเขาวยวนหลังบ้านนะคะพี่น้อง
ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดจำได้ก็คือแม่ปอบอกเบิด แล้วก็ในกลุ่มแม่ปอก็บอก FC ได้ไล่ ถือบักหลายหนึ่ง
อันในกลุ่มของน้องน้ำตาลนะแม่จูนทำไมไม่บอกไอ้ของน้องน้ำตาลแม่จูนทำไมไม่บอกเลยว่าซั่นโอ้ยอันก็บอกคิดบ่ฝันเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกตั้งแต่หลายมื้อแล้วเพราะว่าตอนแรกเขาสิล่ำไปซื้อเลขลาวนะครับพี่น้องหวยลาว
ก็มันไม่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อก็เลยว่าเพราะว่าทางนี้ก็ไปจัดดอกไม้พวกนั้นก็ไปจัดดอกไม้ก็เลยบ่ซื้อนะคะพี่น้อง
พ่อหวยไทยบัดนี้ก็คือแบบว่ามันคือความตั้งใจของเรานะคือมันเป็นมันขึ้นบ้านไม่เจ้าของก็เลยว่าลองจุดธูปแล้วก็ถ้าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ก็เลย อืม
ให้โชคให้ลาภก็เลยบัดนี้แต่ก็บ่ได้ซื้อหลายพี่น้องก็ซื้อเพราะฟังสินะเพราะก็บ่คือว่าสิถือแบบว่าสามตัวปานนี้สินะ
อืม อืม โตดเนาะโทรก็เลยมื้อนั้นเห็นเลขออกจนเหี่ยวหยอดพี่น้องก็เลยโทรหานางโทร
ตอนแรกอันเลขอันสองตัวล่างก็คือ30เนาะตอนนั้นคือดีใจแล้วเพราะว่าเลขมัน830คือเลขถือเลขล่างคือดีใจแล้ว
เออเออ
นั่นสินะกับบ่ได้ว่าเสียน
ว่ามันสิออกอีก
ถือเลขบนนั่นสินะเพราะว่าก็คือแบบว่ามันพอมาได้ยินว่าบน308เอ้า เกือบอุ๊ยดีใจแต่ในความดีใจที่เจ้าของถือเลขมันมีความดีใจหลายก็นั่นก็คือว่า มันเป็นวันขึ้นทำบุญบ้านใหม่ของเราแล้วก็มันเป็นเลขธูปที่เราจุดตอนวันทำบุญ
แม่นแม่น แม่น
เลยรู้สึกว่าอุ๊ยบ้านหลังนี้คือสิเฮงเนาะแล้วก็
อืม
อันนี้แหละเป็นนิมิตหมายอันดีในการเริ่มต้นแบบทำร้านสิ่งใหม่ๆแล้วก็เริ่มต้นร้านใหม่แล้วก็กิจการคงจะรุ่งเรืองเนาะเฮงๆปังๆแล้วก็เจ้าที่มันเพิ่นก็สิแบบ
สิ่งใหม่ๆ เออ แล้วกัน เพิ่น
มักมูเตลูหรือมั้งฉันว่า
อาจจะแมนเพราะว่าร้านเก่าเขาน่ะกับมูเตลูร้านเก่าน่ะกับมูเตลูนะคะเพราะว่าแต่
อาจจะ แต่ว่า ฉันก็สิบ่ชำนาญเรื่องมูเตลู
มูเตลูร้านเก่าน่ะเพราะว่าแต่เพิ่นสิบ่มักเลข
อืม
เพิ่นสิมักให้ไหว้
เนาะ
แม่นเพิ่นสิมักให้ไหว้แต่ถ้ามาร้านปรเมศตรงนี้ก็คือ อุ้ย
คิดว่าเนาะอยู่เด้
เนาะ นั่งกับบอกจูนนั่นแหละจูนกับซื้อคือกันจูนกับถือโตดนะครับพี่น้อง
แม่คิงกับเว้าในไลฟ์สดแม่คิงอันเห็นคือกันแม่คิงบอกแม่คิงแล้วก็แม่คิงไลฟ์สดแม่คิงก็บอก
เออ
<coughs> ว่าเลขถูก830เพิ่นก็บอก FC คนที่จำได้เพิ่นก็ถือ
เออ
แม่นค่ะแต่ว่าในกลุ่มนี่ก็คือฉันมีกลุ่มแชทไลน์เป็นกลุ่มบ้านฮักแม่ปอก็บอกว่าเลขธูป830นะคะถ้าใครก็ลองเสี่ยงโชคกับถือบักหลายหนึ่ง
แล้วกัน เออ เออ ฉันก็เลยจำคำเธอไว้ว่ามึงน่ะเธอย่างมาบอกฉันที่เธอย่างไปโตเอียน
อืม
ตัวอีใบเฟิร์นนะ
เออ
เออครับว่าฉันก็เลยซื้อฉันก็เลยไปซื้อที่แรกฉันว่าฉันสิซื้อในเวทอีกรอบหนึ่งฉันก็เลยขอซื้อใต้ดินไปซื้อใต้ดินแล้วมันก็เลยมาได้ลอตเตอรี่ไปทำบุญอะไรยิงออกจากบ้านเธอฉันไปทำบุญต่อมื้อต่อมามีคนเอาอันลอตเตอรี่ย่างมาให้ฉันสองใบ
อืม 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 แต่ว่า30นั่นหา
เพราะว่ามันเกิดพศเฮานำ
ได้ หาได้แค่ใบเดียวมันบ่มี
ใบเดียว เพราะว่าพอบีเพิ่นนำหาอยู่
อืม
เรื่องกับบ่ได้นะคะพี่น้อง โอ้ยเป็นโศกเป็นลาภนะคะนั่นแหละก็คือบ่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วกันโดนแล้วแต่ก็
เพราะว่าทำงาน
เพราะว่า ทำงานเพราะว่ามีงานมีหยังจูนก็สิไปทางพุ่นอยู่ไปอั่น
ใช่
บางคืนบ้านใหม่บางหันจูนก็ไปเฮ็ดกับข้าวไปนอนอยู่พุ่นล่ะครับพี่น้อง
ขึ้นบ้านใหม่กันไปเฮ็ดกับข้าวแต่เช้านี่เนาะอยู่พู้นแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าต่างคนต่างยากแล้วก็
อืมแม่น
อันอิหยังเกาะ
อืม อืม
ระยะเวลาในการสิมาถ่ายคลิปนะถ้ามันบ่มีพี่น้อง
มันบ่มีแล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้องเออในจะงานแต่งอีกเนาะ
แม่น อืม เอ้าโอ๊ยอิหยังน่ะ
อุ้ยพี่น้อง
คือเหลืองเอิมเติม
เอาพวกเจ้าคือเข่าห้องหน้ามัน พร้อมกันเหรอ
คนละห้องคนละห้อง
ว้าวมาเมรี่อยู่กับเมรี่เธอฮามาแล้วแฟนคนขายหมูนะคะ
หมูไหน
หาขายหมู
เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อยู่คุยกับเมลี่แล้วคุยกับเมลี่แล้วว่าจะถ่ายคลิปกับเมลี่กับจูน
เมรี่มาดิเออ
เราจะร่วมกันทำงานนะคะ
จะเป็นดารา จะร่วมกันทำงานนะคะ
จะร่วมกันทำงานแชร์บอก
โอ้ยจะมาแชร์โอ้ย
เรามีโปรเจกต์ร่วมกันทำงานงานใหญ่นะคะ
จะโปรเจกต์เราทำงานเรารับงานเรารับงานแล้วก็เราจะได้ถ่าย
อ๋อโอเคบอกได้นะคะ
นะคะ
เพราะว่าแม่ปอช่วงนี้เพิ่นกับปังอยู่แล้ว
เป็นปังเด้
เพิ่
โอ
อ
นปังเด้อ
้ยก็ทำงาน
เมลี่กระถือสามตัว
ไม่เรียนถึงสามตัวตรงเด้อ
ปังไหมล่ะ
กระเบื้องมือเพิ่นที่หลาเหลี่ยมมากมาก
อุ้ย
เมื่อไหร่ไปตลาดนัดพ่อกันนี่
เออนี่ละ
ก็เลยไปซื้อบอกก็เลยไป
เออ
ไปว่ากันก็แม่ปออยู่ตลาดนัด
ซื้อ
เห็นแม่ปอเพิ่นหยิบขึ้นอัน เส้นหนึ่งนะจักบาทแม่199ที่ก็เลยไปหยิบเบิ่งอันหนึ่ง
เอ
ก็เลยได้น้ำกันคนละเซต
อก็เลยได้น้ำกัน เก่งเนาะ บอกกับเก่ง
ช่วงนี้ปังอะช่วง
ปังนะคะปังทุกคนนั่นแหละค่ะ
ยอมรับว่าปังเพราะว่าในสิ่งที่เราทำงานแล้วก็
ความตั้งใจเนาะสู
คือแบบว่าได้โอกาสที่ดีได้การทำงาน
ได้โอกาสที่ดีเขาได้โอกาสดีเขาอยู่หมองดีเขาได้โอกาสดีอะไรดีๆก็จะตามเรามาเรื่อยๆอีดี
อืม
เดี๋ยวต่อไปมาดามจูก็จะอาจจะได้รับงาน
เรื่อยๆซื้ออีดี
อ๋อ อาจจะแมน
ไม่รับงานส่วนใหญ่
พอแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงโปรเจกต์ใหม่ก็ได้รับงานจากแม่ปอแล้วไงนี่กำลังคุยเห็นไหม
เออ คุย
มิลลี่ก็ยังได้งานกับแม่ปอเลยนี่
อืม อุ้ยทั้งสอยทั้งแหวนเนาะ
อุ้ยคือบ่เห็นข้างในคือสิเห็นค่ะ
มือสีเฮ็ดค่ะแท้
โอ้ยก็กินเสือกุจิยาน
เมลีโอ้ย
นะคะพี่น้องอยู่ที่นี่มีแต่ความปังค่ะ
เฮงเนาะ ความปังทั้งนั้นนะคะเพราะว่าจูนก
ใช่ปังทุกคน
ฉันคือตาหักค่ะ
สิยุนนี่จูนกสิไปไปมาม่านี่แหละค่ะพี่น้องขายเสื้อผ้าคือเก่า
เออ
แต่เสื้อผ้าก็ปังไง
ปังคือกันนั่นแหละเสื้อผ้านั้น
อืม
ปังอยู่ยอมรับว่าปังอยู่สั่งมาอีกแล้ว
ก็ไป ได้หาเดี๋ยวซิปก็เฮ็ดไปเพราะว่า
เออ เออ
คือคนเรามันต้องเริ่มต้นไปเรื่อยๆหรือว่าดีก็ห้ามบ่มีแนวเฮ็ด
อืม คนเฮานั้นมันเริ่มจากศูนย์ครับบ่ได้เริ่มจากร้อยลดลงมานะคะพี่น้อง
แต่ความสวยแม่ปอกอะ บ่
ติดลบ
มีติดลบมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาจริง
โอ้ เลิศมองนี้
รักนี้
ๆไม่สวยมากนะแต่ว่าก็มีออร่าแล้วก็แบบว่า
เอาคือว่าพ่อปูแม่ย่าหึงค่ะแท้อย่าถิ่มอย่าถิ่มกันเด้
พอปูแม่ยาบอกว่ามาขายเอาโรตีนั่นน่ะ
เอา
เอาขึ้นเลิศแท้
เอาเมื่อวานเมื่อเอาบ่ได้เบิ่งคลิปฉันบอก
เมื่อก็ผัวบ่
ฉันเบิ่งกันแหละฉันจังหูนี่
เพิ่นว่าขายก็สิเอาเงินมาให้ใช้นี่ล่ะแต่ว่าหม้องสิแบ่งเสียงก็มีไว้ให้แล้ว
เออเลิศโอ้คือสวยนะเมื่อเนี่ย
เอา แต่งงานกันอยู่บ่สิแต่งอยู่บ่จัดงานแต่งอยู่บ่
เอาคือว่าเพื่อนเนี่ยหิวเข่าว
โอ้ยมันเลื่อยแล้วมันเลื่อยแล้ว
มันเลยแล้วนะครับเพราะว่าเขาเฒ่าแล้วนะครับพี่น้อง
บ่เฒ่า
สำหรับปอกับอันสำหรับปอกับจูนนี่สิบ่เฒ่านะแต่ถ้าอีทั้งหลังนี่เฒ่า ทั้งหลังนี่เฒ่า โอเคนะคะคลิปนี้บ่มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้
กินด้วยหน่อยได้ไหมข้าวน่ะ
เมามอย
อ เมามอย
ซอยเมามอยซอยไหน
เขาก็หิวเข่าวไม่ได้กินเข่าวอยู่
ความสุขของพวกเขาเล็กๆน้อยๆนะคะ
เมามอยซอยสีเมามอยซอยสี
ซอย เมามอยซอยสีแห่งบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
โอเคไปแล้วคลิปนี้เอาไว้สำนีฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เมรี่ไทยฮามาแล้วก็จุนชาแนลด้วย
นะครับส่วนชแนลไม่ต้องกดก็ได้ค่ะ
โอ้ย นะคะพี่น้องรักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง
ฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะคะเพจอีกเพจหนึ่งคือช่างแต่งหน้าขี้เมานะคะ
ขี้เราอีหลี
ที่เรา
ช่างแต่งหน้าขี้เมาก็คือแน็กกี้นะคะมาแม่แน็กมาแม่มาแม่มาแม่
โอ้ยเรียนไปหาอย่างเคย
แลนมาแล้วอุ้ยเนี่ยคืองามแท้
อันนี้เป็นแบบช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าขาปั้น
ช่างแต่งหน้าทีมงานแม่ปอเองแต่ก่อนก็คือทำงานแต่ว่าไม่มีเพจไม่ตอนนี้คือสร้างเพจแล้วก็ฝากคนไปติดตามด้วยเพื่อที่ว่าให้น้องลงผลงานแล้วก็
อืม ทุกคนอยู่ในนี้ นะคะ
ไม่ใช่คือ FC เขาถามว่าบางทีน้องคนนี้
เมื่อเห็นมันผู้ใด
จะติดต่อยังไงนู่นนี่นั่นยังไงตอนนี้คือมีเพจแล้วนะคะช่างแต่งหน้าขี้เมาอันนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นคอนเทนต์เฉยๆแต่ว่าน้องคือไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะคะ
แล้วก็มี
ไม่ใช่จ้ะ
แต่ว่าแค่
แล้วก็ มีคนแล้วก็มีคนมาถามฉันมาผู้ใดเป็นคนแต่งหน้าฉันก็ตอบไปแล้วให้ติดต่อไปเฟซบุ๊กนี่
น้องแน็กนะคะ
น้องแนกนะคะแล้ว
มีงานก็ติดต่อได้นะคะ 5 บาท
นะคะ
10 บาทน้องรับหมดค่ะ
ค่ะ 1 บาทน้องน้องก็รับค่ะ
ครับแต่ว่าขอแค่ได้เป๊ก2เป๊ก
ค่ะโอเค
ร้อยหนึ่งน้องก็รับ
โอเคนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย